คนไข้เป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวข้าจะเดินไปหน้าประตูค่ายก่อนนะ เดี๋ยวข้ามา
ลำดวน ลำดวน
เรียกทำไม
มึงมาเร็ว
มีการใด
มึงมาด้วยนะมีการด่วนเร็ว
การใด
มาด้วยนะ เบาๆ
มึงบอกกูมาก่อนมีการใด
มึงต้องหนีไปจากที่นี่กับกูคืนนี้
กูไม่ไป
ถ้ามึงไม่ไปมึงก็ต้องตายอยู่ที่นี่
กูหาใช่คนขี้ขลาดเยี่ยงมึง กูไม่ไป
แต่กูเป็นห่วงมึงนะไอ้ลำดวน
กูไม่ไป
มึงต้องไป
กูไม่ไปกูไม่ไป
มึงไปกับกูเดี๋ยวนี้ <laughs>
หลวงพ่อ นิมนต์เจ้าค่ะ
หลวงตาดูสิเขาให้พามาแล้วเขาก็นั่งดูเฉยๆอ่ะ
โยมคนนี้ไม่ธรรมดา ปล่อยเขา
เนท เนทเป็นไรลูกเนทเนท เนทเป็นไรลูกเนทเนทไปไหนลูกเนทเนทแกจะไปไหนลูกเนทกลับมาก่อนเนทเนท
ปล่อยเขาโยม
เฮ้ย หลวงพ่อคะ
ปล่อยเขาเถอะโยม
ค่าโดยสารด้วยครับค่าโดยสารด้วยครับ น้องน้องค่าโดยสารด้วยน้อง น้อง
ที่ใด
ลำดวนเงียบ
มึงพากูมาที่ใด
เงียบลำดวนลำดวน ลำดวน ที่นี่ไม่มีภัย กูพามึงหนีจากค่าย ไม่เช่นนั้น ชีวิตมึงจะหาไม่
ไอ้คนขาด กูตายกับพี่น้องกูเสียดีกว่ามีชีวิตอยู่กับคนขาดเยี่ยงมึง
ลำดวน มึงจะไปไหน ลำดวน
เฮ้ย ขับมาที่นี่ได้ไงวะ
มาทำไมล่ะไอ้หนู